เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป เอาตัวนะฮะวัดกับขนาดให้ดูนะครับ นี่ครับ ขนาด นะฮะกำลังพอดีพอดีฮะ แต่ไปทำจริงๆเราใส่แผงใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะ อะไรได้หรือไปทำแผงน้ำตกครับ กว้าง 1.40 เมตรสูง 2 เมตร 1.40 เมตรสูง 2 เมตรครับ หน้าประตูทางเข้าเนี่ยเหมาะมากเลย นะหน้าประตูทางเข้า นะเข้ารีสอร์ทเข้าสวนเข้า นะพื้นที่ของเราฮะเป็นสิริมงคลเลยแหละ เป็นสิริมงคลเลยครับ อันนี้เป็นสีทอง เนี่ยมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆสีทอง ความชัดเลยนะฮะปั้นหนาเลยฮะหนาชัดเจน หนาแล้วก็ชัดเจน ท่านให้ดูความหนา นะครับความหนา นะฮะหนาตั้ง2 ถึง 4 นิ้วครับหนา2 ถึง 4ชัดเจนมองไกลๆชัดเจนเลย นะแล้วก็ใช้ทองเกรดอย่างดีที่สุดนะฮะทองเกรดนี้อย่างดีที่สุดเลย ก่อนลงสีทองนี้เราทารองพื้นด้วยสีแดงนะครับ รองพื้นด้วยสีแดงก่อน เนี่ยสีแดงก็คือสีอะคริลิกเราเนี่ยนะฮะสีทองนี่ก็เป็นสีอะคริลิกแล้วนะ เป็นสูตรน้ำแล้วครับ สีทองนี่ตอนทาก็เป็นสูตรน้ำไม่มีมลพิษละ เป็นสูตรน้ำ นะครับเป็นสูตรน้ำ นี่คือขนาดครับ นี่คือขนาด เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับ นี่ครับนี่คือขนาดครับ สูง2 เมตรนะครับ ความสูง2 เมตรความกว้าง1.40 เมตรครับ1.40 เมตรสูง2 เมตร ครับเมื่อเห็นภาพหน้าพระคู่ไปแล้วนะฮะ จริงๆหน้าพระคู่เนี่ยเราเรียกว่ารหัส B นะฮะ หน้าพระใหญ่สุด นะใหญ่สุดนู้นเราเรียก A หน้าพระคู่เราเรียก B แต่เรามีหน้าพระอีกหลายชิ้นนะฮะ พอดีเราค้นต้นแบบเจอวันนี้เรียกว่าหน้าพระ C เดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับหน้าพระ C หน้าพระ C อันนี้คือต้นแบบนะครับ ต้นแบบ อันนี้ความกว้าง 1.70 เมตรนะครับ ความกว้าง1.70 เมตรความสูง2.40 เมตร ความกว้าง1.70 เมตรความสูง2.40 เมตรนี่ฮะถ่ายเต็มหน้า อันนี้เป็นต้นแบบนะฮะเป็นต้นแบบ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเทียบสัดส่วนให้ดูครับ นี่นะครับสัดส่วนขนาดนี้1.70 เมตร คูณ2.40 เมตร นะครับขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าพระ ดีแล้วกันนะฮะรหัสดี รหัสดี พอดีอยู่ในจุดที่มีแสงแดด อาจจะถ่ายทำไม่ค่อยสะดวกนะครับ เป็นต้นแบบ นะฮะ และยังไม่ได้ทำออกมาฮะ นะฮะ ให้ดูภาพรวมด้านบนแล้วกันนะฮะด้านนี้ถ่ายได้ ความกว้าง1.50 เมตรความสูง2 เมตรนะครับ ความกว้าง1.50 เมตรความสูง2 เมตร ที่ยืนถ่ายจำกัดนิดนึงครับ เคยเป็นภาพที่สวยนะฮะเป็นภาพที่สวย นี่นะครับ1.50 เมตร กว้าง1.50 เมตร สูง2 เมตรนะครับ อันนี้เรียกว่าหน้าพระดีดีดีภาษาอังกฤษนะฮะ อันนี้สวยแต่น่าเสียดายยังหาชิ้นต่ออีก2ชิ้นไม่เจอนะฮะ ถ้าจำเป็นจริงๆก็คงต้องทำชิ้นต่อขึ้นมาใหม่ นะฮะก็ทำได้ครับทำได้ แต่ร้อยมีออเดอร์ที่พร้อมหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูไปเทียบสัดส่วนให้ดูนะครับ โอเคครับนี่สัดส่วนครับ ประมาณนี้1.60 เมตร 2 เมตรครับ ตอนนี้ถ่ายจากที่สูงนะฮะ ขึ้นบันไดฮะ ขึ้นมาบนบันได เสี่ยงหน่อย นะจะได้เห็นเต็มๆครับ อันนี้ถ่ายจากที่สูงนะครับ หายไป2แผ่นแต่สวยอันนี้สวย หายไป2แผ่น อันนี้ถ่ายจากที่สูงนะครับ ถ่ายจากที่สูง แต่ว่าตั้งบันไดไม่สะดวกนะเลยต้องกลับด้านนะครับ อันนี้ถ่ายจากที่สูงนะครับ แต่ว่าตั้งบันไดไม่สะดวกเลยต้องกลับด้านนิดนึงครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับมีอีกหลายรูปแบบครับ